สวัสดีค่ะ พบกับแม่กำนัน สตอรี่นะคะ ค่ะคลิปนี้แม่กำนันกสิมา อ่าพาพี่พี่น้องมาชมเนาะค่ะพาทุกคนมาเบิงวิธีการปลูกไม้มงคลจังใด ให้เขามีพลังงานที่ดีๆเนาะปลูกไม้มงคลจังใดดูแลรักษาจังใด ให้เขายังคงความเป็นไม้มงคลที่ อ่าสวยงามเนาะค่ะเนาะสวยงาม อ่าเป็นสิริมงคลเนาะค่ะการดูแลรักษาเป็นแบบใดเนาะ อ่าก็สิมีตัวอย่างให้เบิ่งเนาะค่ะเนาะมีตัวอย่างให้เบิ่ง ก็ ไม้มงคลต่างๆที่เราพบเห็นหรือว่า อ่าบางคนบางท่านเนาะก็บ่ได้ว่ากันดอก อาจสิบ่มีเวลาดูแลเนาะหรือว่าอาจจะมีความเอาใจใส่ที่อ่าน้อยอยู่จั่งซี้เนาะค่ะเนาะ <laughs> ถ้าปลูกปลูกไว้บ่มีอ่าเวลาดูแลเนาะสำหรับไม้มงคลเนาะค่ะ อ่า กะ บ่ว่าผู้ใดล่ะเนาะอ่ากะ การดูแลบ่เท่ากันเนาะค่ะเนาะ แม่กำนันก็เห็นหลายๆหม้องหลายๆบ่อนเนาะค่ะเนาะอันนี้คือ อ่าเปรียบเทียบกันกับ ผู้ที่เพิ่นบ่ได้ดูแลเนาะค่ะเพิ่นปลูกไว้อย่างสวยงามเลยแต่ว่า อ่าเห็นบ่ค่ะเนาะ อ่า ต้น เขาเอิ้นต้นเดหลีเนาะไม้ฟอกอากาศเนี่ยเห็นบ่ อันนี้ให้ให้สังเกตเบิ่งเด้อค่ะเด้อ ผู้ที่เพิ่นปลูกแล้วเพิ่นบ่มีเวลาดูแลเนาะ ในสถานที่ต่างๆที่เพิ่นบ่ได้ดูแลเท่าที่ควรเนาะมันก็เป็นแบบนี้เนาะค่ะเบิ่งเอาว่า อ่าความเป็นมงคลของเขาก็ ความเป็นอ่าไม้มงคลของเขาก็ คือคันสิเว้าแล้วก็คือลดความขลังลงเนาะ <laughs> เนาะค่ะอันนี้เนาะค่ะ อ่ามีทั้งมีทั้งใบแห้งใบตายอ่า มีทั้งใบที่จั่งใดล่ะเราเอิ้นว่าจั่งใดล่ะถ้าเราอ่าได้ดูแลเรา เราดูแลอยู่เป็นประจำประจำ เราก็ไปตัดใบที่เขาเน่าเสียที่เขาตายที่เขาบ่เป็นตาเบิ่งนั่นน่ะค่ะออกเนาะให้เหลือตั้งแต่ต้นที่มันงามๆเนาะ <laughs> เนาะค่ะเนาะเนี่ย อ่าเป็นแบบนี้ก็ เราก็ เห็นแต่ทั้งดอกงามทั้งใบงามทั้งใบบ่งามเนาะ อันนี้ความเป็นมงคลก็อาจสิลดลงแหน่จักหน่อยเนาะค่ะพลังงาน พลังงานบวกพลังงานอ่าแฝงดีๆก็สิลดลงแหน่จักหน่อยอันนี้อันนี้ตาม ความอ่าที่เราเบิ่งเนาะค่ะเนาะเราเบิ่งเราก็บ่รู้สึกว่าสบายตาปานใด ไม้มงคลเนาะค่ะมันก็เป็นความเชื่อส่วนบุคคลเนาะเป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะคะโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมและรับฟังนะคะอันนี้เนาะอ่าถ้าจริงๆแล้วนะ ถ้าเราดูแลรักษาดีๆนะคะเนี่ยถ้ามีใบตายใบแห้งแบบนี้นะคะอ่าถ้าหากว่าอยู่ในบ้านเราเราก็ตัดออกนะคะตัดออกเนี่ย เขาก็สิยังคงความสวยงามและเป็นสิริมงคล ให้เฮาได้ชื่นชมเนาะค่ะเนาะให้เฮาได้ชื่นชมค่ะเหลียวเบิ่งแล้วเฮาก็สบายตาเนาะพาให้สบายใจเนาะค่ะเนาะอันนี้เฮาเหลียวเบิ่งแล้วเฮาก็เออสิขัดๆตาแหน่จักหน่อยเนาะ <laughs> แม่กำนันอ่าสิขัดๆตาแหน่จักหน่อยเนี่ยโอ๊ยแต่แม่นอยากไปอันอ่าอันนี้เห็นของเพิ่นเนาะค่ะเนาะเห็นของเพิ่นก็เลยเอามาเปรียบเทียบว่าก็บ่ได้อ่าก็บ่ได้ว่าดอกเนาะผู้ลางคนเพิ่นเพิ่นอาจสิบ่มีเวลาดูแลเนาะอ่าเพิ่นอาจสิบ่มีเวลาดูแลก็บ่ได้ว่ากันเนาะค่ะเนาะอันนี้ถ้าเป็นของเฮาถ้าอยู่บ้านเฮาเฮาก็อย่าดูแลอย่าปล่อยถิ่มแบบนี้เด้อค่ะเด้ออย่าปล่อยปละละเลยแบบนี้อ่าแม่กำนันอยากจะแนะนำเนาะตัดตัดออกเนาะค่ะเนาะตัดใบแห้งใบที่เขาแห้งใบที่เขาอ่าเสียน่ะออกเนาะเขาก็สิยังคงความสวยงามความเป็นมงคลเป็นไม้ฟอกอากาศพร้อมที่สิเป็นอาหารตายเฮาอ่าอย่างที่มองไปแล้วสบายตาเนาะค่ะสบายตาสบายใจว่าซั่นเถาะ <laughs> ถ้าไม้มงคลของเฮาถ้าเฮาเบิ่งแล้วอยู่บ้านเฮาเป็นแบบนี้เนาะเฮาเข้ามาเฮาก็โอ๊ยคือบ่งามแท้จั่งซี้เนาะอ่ามันก็เป็นพลังงานด้านลบเนาะค่ะเนาะเฮาต้องการพลังงานด้านบวกเนาะค่ะเนาะอย่างเช่นแบบนี้นะคะ <laughs> อันนี้ค่ะงามบ่เนาะเนี่ยเป็นแบบนี้เนาะค่ะเฮาก็อ่าตัดออกแบบนี้ค่ะให้มีแต่ความเนี่ยใบกับใบเขียวสดแบบนี้ดอกมีความสมบูรณ์งามแบบนี้เนาะถ้าเขาเหี่ยวเขาแห้งแล้วเฮาก็ตัดเขาออกไปเนาะค่ะเนาะอันนี้เห็นบ่ต่างกันบ่ค่ะต่างกันบ่อันนี้คือความอ่างามตางามใจเด้ <laughs> เนาะแม่กำนันเปรียบเทียบให้เห็นเนาะค่ะเปรียบเทียบให้เห็นอ่าเปรียบเทียบให้เบิ่งว่าการที่เฮาดูแลดีๆแล้วเฮาก็สิมีกำไรแบบนี้อะค่ะแบบนี้เด้อค่ะเด้อนี่เห็นบ่ <laughs> อ่าใบใดใบตายใบใบแห้งเฮาก็ตัดออกเนาะค่ะเนาะใบตายใบแห้งเฮาก็ตัดออกอันนี้ที่เห็นเหลืองๆอยู่นั่นมันก็เป็นลวดลายของเขาส่วนหนึ่งเนาะมันก็เขาก็ใบดีๆอยู่ถ้าเฮาอ่าถ้าเน่าถ้าเสียหลายๆเฮาก็ตัดออกอันนี้เบิ่งแล้วผิดกันบ่ค่ะผิดผิดหูผิดตาอยู่เด้เนาะ <laughs> อันนี้ก็คือความเป็นสิริมงคลความมีพลังงานด้านบวกของไม้มงคลเด้อค่ะเฮาดูแลดีๆเขาก็สิให้สิ่งที่ดีๆตอบแทนเฮาเนาะสิ่งดีๆสิ่งนั้นก็คือความมีความสุขในสายตามีความสุขในหัวใจของเฮานี่แหละเนาะค่ะ <laughs> นี่เนาะค่ะเนาะก็ดูแลกันแบบนี้เนาะค่ะเนาะอ่าสำหรับไม้มงคลเนาะค่ะเคล็ดลับง่ายๆง่ายๆเนาะค่ะเนาะถ้าเฮาเบิ่งแล้วว่าเออเนี่ยเห็นดอกเขาบ่ค่ะนี่ถ้ามีดอกแล้วก็มีโชคมีลาภเด้เพิ่นว่าเสน่ห์จันทร์โกเมนเนาะถ้าออกดอกอ่าเฮาก็ผู้ปลูกก็สิมีโชคมีลาภเนาะใดๆแล้วก็เป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะคะโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะงามๆแบบนี้เด้อค่ะเด้อเฮาเลี้ยงให้งามๆดูแลให้งามๆแบบนี้ก็มีพลังงานด้านบวกพลังงานดีๆอ่าค่อยเป็นสิริมงคลค่อยเสริมค่อยส่งเนาะค่ะเนาะค่อยเสริมค่อยส่งเป็นสิริมงคลเสริมส่งให้คนในครอบครัวเฮาอยู่ดีมีความสุขเนาะค่ะอยู่ดีมีแฮงจังซี่แหมค่ะเนาะอ่า อ่ามีโชคมีลาภจั่งซี้เนาะค่ะเนาะมีความเป็นมงคลมีความอ่าสบายหูสบายตาเนาะค่ะเบิ่งแล้วก็ได้ <laughs> โอ๊ยสะออนดอกเด้เนาะ สมบูรณ์อีหลีเนาะค่ะเนาะสมบูรณ์อีหลีดอกเป็นสุต้นเนาะค่ะเนาะอ่าสำหรับเสน่ห์จันทร์โกเมนเนาะปลูกไว้หน้าบ้านนะคะเป็นกระถางบักใหญ่พุ่นดอกเห็นบ่คะ อันนี้คือความอุดมสมบูรณ์คือความมีพลังงานดีๆสำหรับต้นไม้มงคลเนาะสำหรับต้นไม้มงคลเด้อค่ะประจำบ้านหน้าบ้านน้ำบ้านเฮาน้ำบ้านนอกเฮาเนาะอ่าปลูกไว้หน้าบ้านเนาะค่ะเนาะปลูกไว้หน้าบ้านเพื่อเป็นสิริมงคลเนาะเพื่อ อันเนี้ยปลูก กระถางใหญ่ๆจังซี่นะคะเนาะเฮาบ่ได้เฮ็ดเพื่อที่อ่าเพิ่นบ่ได้เฮ็ดเพื่อที่สิอ่าจำหน่ายแบ่งปันเนาะอันแบ่งปันเพิ่นก็แบ่ง อ่าผู้ใดอยากได้เพิ่นก็มาแงะเอาเทื่อละหน่อจังซี่เนาะแบ่งปันกันตามประสาไทบ้านเฮาเนาะ <laughs> ตามประสาพ่อแม่ไทบ้านเฮาอันนี้เด้อค่ะแม่กำนันก็ได้เอามาให้เบิ่งเนาะค่ะการดูแลรักษาเอาไม้มงคลจั่งใดให้ยังความความคงความเป็นสิริมงคล ความงามความสมบูรณ์เนาะค่ะนี่แบบนี้เนาะค่ะเบิ่งสะออนดอกเขานะคะสะออนดอกแห้ง <laughs> อ่าค่ะมีดอกเนาะถ้าร้านดอกดอกไม้เพิ่นก็สิเอาออกเนาะเพราะว่าใบมันสิน้อยลงเนาะสิเฮ็ดให้ใบน้อยลงแต่ว่าสำหรับบ้านเฮาคงไว้เนาะค่ะเพื่อว่าไม้ออกดอกมันก็สิมีโชคมีลาภเพิ่นเชื่อกันจั่งซั้นเนาะค่ะเนาะนี่คือความเชื่อเนาะค่ะเนาะนี่คือความเชื่อนี่คือความงามเด้อค่ะความงามความเป็นอ่าสิริมงคลของไม้มงคลเนาะอ่าก็รักษาแบบนี้เนาะค่ะดูแลรักษากันแบบนี้เนาะค่ะเนาะแม่กำนันก็แนะนำเนาะค่ะมื้อนี้เนาะอ่าบ้านผู้ใดที่ปลูกไม้มงคลก็ให้เวลาจักหน่อยเนาะค่ะอ่าให้เวลาจักหน่อย อ่าดูแลใบไม้ใบแห้งรดน้ำใส่ปุ๋ยใส่ใจนะคะสุดๆแล้วก็คือใส่ใจเนาะการใส่ใจดูแลเนาะอ่าก็สิได้ความงามความเป็นสิริมงคลแบบนี้ไว้ไว้เบิ่งเนาะค่ะ <laughs> เป็นอาหารตาเนาะค่ะเนาะเป็นอาหารตาเป็นพลังงานดีๆพลังงานด้านบวกอยู่ในบ้านในเรือนเฮาเนาะค่ะเนาะค่ะ อันนี้เนาะค่ะเนาะชมความงามไปเนาะงามอีหลีเด้ <laughs> อ่ะยอมรับเลยว่าเพิ่นดูแลได้ดีอีหลีเนาะคลิปนี้แม่กำนันไปก่อนเด้อค่ะขอบคุณหลายๆที่รับชมคลิปหน้าพ้อกันใหม่สวัสดีค่ะ